ปี้น้องครับ ปี้น้องฮู้ก่อว่าปี้น้องมาจากไหน และเยียะจาใดมาอยู่ในโลกนี้ และปี้น้องก่ำลังจะเดินทางไปตี้ไหน น่าสนใจ๋เนาะ สวัสดีแหมครั้งนึ่งครับ ปี้น้องจาวเหนือคนเมืองครับ บ่ว่าจะอยู่ตี้ไหนกู้ตี้กู้ตางนะครับ เฮาปิ๊กมาปะกั๋นแหมครั้งนึ่งแล้วเน่อนะครับ เฮาเนี่ย อันเปิ้นฮ้องแบบเป๋นทางก๋านเนาะ ก็ฮ้องว่ามนุษย์ ถ้าฮ้องทั่วๆ ไปก็คน คนก็คือว่าเอาโกน โกน โกน โกนหื้อมันสูนาดสูนาดนั่นแหละ เปิ้นฮ้องว่าคนหรือมนุษย์ ทีนี้เฮาจะมาฮู้ว่ามนุษย์เฮามาจากไหน แล้วก็จะไปตี้ไหน และเยียะจาใดเฮามาอยู่ตี้นี่อี้นะครับ เฮาก็จะมาศึกษาในอันหนังสือเล่มนึ่ง ซึ่งอันปี้น้องคริสเตียนเฮานี่ฮ้องว่าพระคัมภีร์นี่แหละครับ เนาะ ก่อนตี้จะฮู้จักมนุษย์ เฮามาฮู้จักธรรมชาติของมนุษย์กั๋นเนาะ มนุษย์เฮามีธรรมชาติจาใดเนาะ มนุษย์ตังแม่ญิงและป้อจายนี่นะครับ ได้ฮับก๋านสร้างขึ้นมาต๋ามพระสัญญาของพระเจ้า หื้อมีบุคลิกลักษณะเป๋นของใผของมันเนาะ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นส่วนตั๋วเลยนะครับ บ่เหมือนกั๋นเนาะ บุคลิกลักษณะนี่นะ โดยเฉพาะลายนิ้วมือปี้น้องครับ ถ้ามนุษย์มีลายนิ้วมือเหมือนกั๋นหมดนี่นะ เฮาบ่ฮู้ว่าใผเป๋นใผละ อันตำรวจตี้จะอันทำก๋านสอบสวนสืบสวนหาอันอาชญากร อาชญากรรมต่างๆ นั่นก็ยากละ แต่ว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาน่ะ หื้อมีความเป๋นเอกลักษณ์ส่วนตั๋วของใผของมันน่ะ โดยเฉพาะเรื่องลายนิ้วมือเนี่ยนะครับ เหมือนกั๋นครับ คนทั่วโลกเนี่ยมี 7,000 ล้านกว่าคนนะ พระเจ้าเก่งขนาดครับ พระเจ้าสร้างหื้อมีลายนิ้วมือตี้บ่เหมือนกั๋นเลยครับ แต่ละคนเนาะ บ่เหมือนกั๋นเลยนะครับ ก็ลายนิ้วมือก็แตกต่างกั๋นไป อันนี้ก็คือเป๋นสัญลักษณ์ เป๋นเอกลักษณ์ เป๋นลักษณะของใผของมัน ของตั๋วเก่าเนาะ แล้วก็มนุษย์เฮาก็มีอำนาจและมีอิสรภาพในก๋านกึ๊ด ในก๋านเยียะ ในก๋านกระทำอะหยังตวยนะครับ แม้ว่าได้ฮับก๋านสร้างขึ้นมาหื้อมีตั๋วต๋นเป๋นอิสระ แต่ละคนก็มีร่างก๋าย จิตใจ๋และจิตวิญญาณ มนุษย์เฮาเนี่ยมีส่วนประกอบอยู่สามอย่างปี้น้อง สามอย่าง ก็คือร่างก๋ายนะ อันดับนึ่งนะ อย่างตี้นึ่งก็คือร่างก๋าย เนี่ย เฮาจะหันมือ ตี๋น เส้นผม หน้าต๋า ทุกอย่างตี้เฮาสัมผัสได้เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าร่างก๋ายเนาะ บ่ว่าภายนอกภายในนะครับ ตึงตับไตไส้พุงอะหยังตังหลายนะ ก็เปิ้นฮ้องว่าร่างก๋ายนั่นแหละครับ แล้วก็ส่วนประกอบของมนุษย์อันตี้สองก็คือจิตใจ๋ จิตใจ๋ก็คือความฮู้สึก มีจิตใจ๋ตี้สามารถแบ่งว่าจิตใจ๋ดี จิตใจ๋บ่ดี จิตใจ๋ตี้ดีงามก่อไอ้หนาเนาะ ฮ้องว่าจิตใจ๋เนาะ แต่ส่วนสำคัญอันตี้สามตี้มีเป๋นส่วนประกอบของมนุษย์คนนึ่งนี่ก็คือว่า จิตวิญญาณ หรือว่าจิตวิญญาณน่ะนะครับ ก็คือเปิ้นฮ้องว่ามันเป๋นสิ่งตี้สามารถตี้จะตัดสินใจ๋ได้ในเรื่องความดีความชั่วนะ อันนั้นเป๋นสิ่งตี้ลึกลงไปแหมนะครับ เป๋นก๋านความฮู้สึก เป๋นก๋านตัดสินใจ๋นะครับ แล้วก็มันเป๋นเอกภาพตี้แบ่งแยกบ่ได้นะครับ สามส่วนนี้จะต้องรวมกั๋นอยู่ในมนุษย์คนนึ่งนะครับ จะต้องรวมกั๋นอยู่หั้นนะ แบ่งแยกบ่ได้นะครับ แล้วก็มนุษย์เนี่ยจะต้องพึ่งพาพระเจ้าเปื้อก๋านมีจีวิต มีลมหายใจ๋ แล้วก็สิ่งอื่นๆ เมื่อบรรพบุรุษกู้แรกของเฮาก็คืออาดัมเอวาบ่เจื้อฟังพระเจ้านี่นะครับ ก็ทำหื้อพระฉายาของพระเจ้านะ ตี้พระเจ้าได้สร้างเขามานะ ได้มัวหมองไปนะครับ และเขาก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความต๋ายตี้ซาตานเอาเข้ามาในโลกนี้นะครับ แล้วก็บ่ใจ้ความต๋ายอย่างเดียว ก๋านเจ็บไข้ได้ป่วย ความตุ๊กข์ยาก ปัญหาเยอะแยะครับ เกิดขึ้นในสังคม ในส่วนตั๋วนะครับ ในสภาพแวดล้อมทุกอย่างนะครับ ปัญหาเกิดขึ้น เนื่องจากว่ามนุษย์กู้แรกของเฮาก็คือซาตานได้เอาความบาปเข้ามาใส่ตางอาดัมเอวานั่นแหละครับเนาะ ทำหื้อพระฉายาของพระเจ้านั้นมัวหมองไปเนาะ และยังบ่ปอแต่อั้นครับ บ่ใจ้ว่าเฉพาะอาดัมเอวาตี้จะต้องฮับผลของความบาป คือก๋านเจ็บไข้ได้ป่วย ความต๋าย ความทุกข์ยากนั่นนะ ลูกหลานนะครับ ก็จะต้องได้ฮับสภาพตี้ล้มลงในความบาป และผลลัพธ์ต่างๆ ตี้ติดต๋ามมาตวยนะครับ เฮาต้องฮับนะครับ เฮาบ่ดีกึ๊ดว่าเฮาเป๋นยุคนี้แล้ว ยุคพระเจ้าสร้างโลก อาดัมเอวานี่ โอ้ มันเมินขนาดแล้ว อันบาปก็คงจะจบตี้อาดัมเอวานะ บ่จบครับ เฮาหันอยู่ชัดเจน ตึงวันนี้มนุษย์เฮาก็ยังต๋ายอยู่นะ มนุษย์เฮาก็ยังเจ็บไข้ได้ป่วย ยังตุ๊กข์ยาก สังคมก็ยังเดือดร้อน โรคภัยไข้เจ็บก็ระบาดนะครับ โควิดก็ระบาด บ่ฮู้สายพันธุ์กี่สายพันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป๋นผลมาจากความบ่เจื้อฟังพระเจ้าของมนุษย์กู้แรก แล้วก็ตี้ไปเจื้อฟังซาตานนั่นแหละ ซาตานก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามานะครับ ก็มนุษย์ทั้งหลายก็จึงเกิดมาแล้วก็มีความอ่อนแอ และมีความฝักใฝ่ในทางชั่ว ในทางตี้ชั่วร้ายนะ เป๋นหลัก อันนี้คือสิ่งตี้เป๋นความจริงครับ เฮาบ่ดีปฏิเสธว่าเฮาบ่มีความอ่อนแอ บ่ใจ้ครับ เฮานี่อ่อนแอครับ อ่อนแอในด้านจิตวิญญาณ ในด้านความเจื้อฟัง แต่ก็อ่อนแอในหลายๆ ด้านครับ ก๋านเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย อย่าไปกึ๊ดว่าเฮาแข็งแรงออกก๋ำลังทุกวัน เฮาบ่เป๋น บ่ใจ้ครับ มันเป๋นกับความอ่อนแอ โดยว่าก๋านเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันบ่ใจ้เกิดมาจากร่างก๋ายอย่างเดียวเนาะ มันเกิดมาจากจิตใจ๋ตวยนะครับ และจิตวิญญาณตวยนะครับ แล้วก็ส่วนลึกของมนุษย์เนี่ย มันฝักใฝ่ในทางตี้บ่ดีอะครับ ทางตี้เปิ้นฮ้องว่าความชั่วเนาะ แต่ว่าพระเจ้าก็ได้นำโลกนี้กลับคืนดีกับพระองค์แหมครั้งนึ่ง โดยทางพระเยซูคริสต์ หรือว่าพระเมสสิยา พระผู้ไถ่เนี่ยนะ เมื่อ 2,000 ปี๋ตี้แล้วโดยประมาณเนี่ย พระเจ้าก็ได้ส่งพระบุตรของพระองค์ก็คือพระเยซู มาวายพระชนม์ หรือว่าอู้ง่ายๆ มาต๋ายนะบนไม้กางเขนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นพระเยซูกับพระบิดาก็ได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยหื้ออยู่กับมนุษย์ในโลกนี้ เมื่อพระองค์พระเยซูได้ไถ่แล้วเนี่ย พระองค์ก็วายพระชนม์บนไม้กางเขน แล้วก็ทำพระราชกิจกับสาวกแหมประมาณ 40 วัน แล้วก็ขึ้นสวรรค์ แต่ก่อนจะขึ้นสวรรค์นะ พระองค์ก็ได้หื้อท่านผู้นึ่งได้มาอยู่กับมนุษย์ ก็คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะนำพามนุษย์เนี่ยกลับมาหาฉายาของพระเจ้าแหมครั้งนึ่ง สร้างขึ้นใหม่ในชีวิตของมนุษย์ตี้ต้องต๋าย หื้อเขาบ่ต้องต๋ายแหมครั้งนึ่งนะครับ หมายถึงก๋านต๋ายด้านจิตวิญญาณเนี่ยปี้น้อง เฮาจะบ่ต้องต๋าย แต่ว่าร่างก๋ายนี่เฮาคงจะต๋ายอยู่นะ ในด้านร่างก๋ายของเฮาเนี่ยนะครับ มันจะต้องประสบกับความต๋ายแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นหื้อทุกคนได้สำนึกและกลับใจ๋ใหม่อะ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานเนาะ หื้อสำนึกผิดนะครับ แล้วก็มนุษย์ก็จะได้ฮับก๋านสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยนะ ก็จะปิ๊กไปอยู่ความดั้งเดิมนะครับ เหมือนกับอาดัมเอวาตี้ยังบ่ได้ทำความผิดความบาปเนาะ แล้วก็พระเจ้าก็ได้ทรงเรียกหื้อมนุษย์ได้ฮักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงฮักมนุษย์ก่อนอยู่แล้ว นอกจากฮักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ๋สุดก๋ำลังและสุดความคิดแล้วก็หื้อมนุษย์ได้ฮักเปื้อนบ้านตวยเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะก็หื้อมนุษย์เนี่ยเอาใจ๋ใส่ในเรื่องตี้พระเจ้าสร้างตึงหมดเนี่ย หื้อเขาได้ดูแลปกครองใน 6 วันตี้พระเจ้าสร้างน่ะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างต่างๆ ของโลกน่ะ พระเจ้าก็ต้องก๋านหื้อมนุษย์เนี่ยได้ปกครองดูแล หื้อได้เอาใจ๋ใส่ในก๋านตี้จะทะนุบำรุงในสิ่งต่างๆ เหล่านั้น บ่ใจ้ทำลายนะครับ เนาะ บ่ใจ้ไปทำลายตัดไม้ทำลายป่าอะหยังต่างๆ นะครับ ทีนี้เฮามาดูว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์มาด้วยความฮักของพระองค์เนี่ย สร้างแปลกแตกต่างจากสิ่งต่างๆ ตี้พระองค์ทรงสร้างใน 6 วันเนี่ย มนุษย์นี่เป๋นประติมากรรมจั้นพิเศษตี้พระเจ้าได้สร้างนะครับ เนาะ พระเจ้าบ่ได้สร้างด้วยก๋านเนรมิตหรือว่าก๋านตัดนะ สิ่งอื่นๆ พระเจ้าตัดเนาะ หรือว่าฮ้องว่าเนรมิตเนี่ย มันก็เกิดขึ้น แต่สำหรับมนุษย์เนี่ย พระเจ้าเอาผงคลีดินนะครับ เฮานี่เป๋นดินก้อนนึ่งบ่ได้นะครับปี้น้อง เฮาบ่ได้มีความสำคัญอย่างนั้น เป๋นแค่ดินก้อนนึ่งครับ พระเจ้าเอามาปั้น ปั้นขึ้น แล้วก็พระองค์ก็ระบายลมปราณเข้าไปในจมูกของมนุษย์ในฮูดังนั่นน่ะ เพื่อจะหื้อเขามีลมหายใจ๋นะครับ เพื่อตี้จะหื้อเขานี่ได้มีจิตสำนึก มีความตี้จะมีลมหายใจ๋ แล้วก็มีก๋านตัดสินใจ๋ตี้ถูกต้องตวยนะครับ เพราะฉะนั้นดินบวกกับลมปราณ เท่ากับว่าเป๋นผู้มีชีวิต มันเป๋นสมก๋านปี้น้อง ง่ายๆ เนาะ ดินก้อนนึ่งพระเจ้าเอาขึ้นมาปั้นเป๋นรูปร่างของมนุษย์แล้วเนี่ย พระองค์ก็ระบายลมปราณเข้าไป คือบวกอะครับ ระบายเข้าไปก็คือบวก แล้วก็เท่ากับว่ามนุษย์นั่นเป๋นผู้มีชีวิต แต่ว่าวันใดวันนึ่งตี้ดินนั่นดำรงอยู่ แต่ว่าลมปราณนั้นออกไป มันเป๋นแหมสมก๋านนึ่งนะ มีดินดำรงอยู่ แต่ว่าลมปราณตี้พระเจ้าเป่าเข้าไปในฮูดังในจมูกเนี่ยออกไป นั่นหมายความว่ามนุษย์นั่นก็คือบ่มีชีวิตแล้ว ก็คือต๋ายนั่นแหละเนาะ เอาง่ายๆ ครับ เอาดินบวกลมคือมีชีวิตตี้พระเจ้าปั้นขึ้นเนาะ แล้วก็เอาดินลบลมก็คือว่าบ่มีชีวิต ก็คือต๋ายเนาะ ลมนั่นก็คือลมปราณน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ปี้น้องครับ เฮามาจากนี่แหละครับ บ่ใจ้มาจากต้นไม้ต้นตอนหรอกครับ เดินมาดุ่มๆ ต๋ามตาง บ่ใจ้ครับ มาจากมีพระผู้สร้าง พระผู้สร้างก็คือพระเจ้านะครับ นั่นแหละคือพระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์ แล้วก็พระเจ้าบ่ได้เป๋นพระเจ้าองค์เดียวตี้สร้าง เป๋นพระเจ้าเดียว แต่ว่าพระเจ้าสามพระภาคตี้สร้างมนุษย์นะครับ คือพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบุตร แล้วก็พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าเฮาจะดูหื้อชัดเจนว่าจะได้ว่าเป๋นพระเจ้าสามพระภาค จะได้ว่าเป๋นพหูพจน์นี่นะ ดูในพระธรรมปฐมกาลบทตี้ 1 ข้อ 26 น่ะ อันพระคัมภีร์ได้เขียนว่า ให้เราสร้างมนุษย์ เรานี่หมายถึงสามพระภาคครับ หมายถึงพระเจ้าสามพระภาคเนาะ บ่ใจ้พระเจ้าพระบิดาอย่างเดียวนะครับ เนาะ แต่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจ๋ว่าพระเจ้าพระบิดาเป๋นพระผู้สร้างมนุษย์ บ่ใจ้นะครับ ถูกบ่หมด ถ้าจะหื้อหมดก็คือว่าเป๋นพระเจ้าสามพระภาค ก็คือตรีเอกานุภาพ ก็คือพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบุตร แล้วก็พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มนุษย์บ่ได้เกิดมาจากสิ่งอื่นๆ และก็บ่ได้เกิดมาจากทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ ดาร์วินนะครับ เนาะ ชาลส์ ดาร์วินบอกว่ามนุษย์นี่เกิดมาจากสัตว์เสี้ยวเดียวอะหยังบ่ฮู้ ว่าไปเต๊อะครับเนาะ แต่ว่ามันต่างกั๋นครับ มนุษย์กับสัตว์เนี่ยมันบ่เหมือนกั๋น บางทีว่าพระเจ้าบอกว่าอันมนุษย์เนี่ยเกิดมาจากสัตว์นี่นะ เกิดมาจากลิง เกิดมาจากหยัง บ่ใจ้ครับ เอามาดูเต๊อะครับ มาอันความรับผิดชอบ ความสำนึกอะหยังต่างๆ เนี่ย มนุษย์กับสัตว์นี่คนละอย่างเลยครับ บ่เหมือนกั๋นเนาะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็จะสร้างแยกมาครับ สัตว์ก็คือสัตว์ มนุษย์ก็คือมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็วันนี้เฮาก็ได้ฮู้จักกำว่ามนุษย์หรือว่าคนเนี่ยนะ มาจากไหน แล้วก็จะไปไหนเนาะ เฮามาอยู่โลกนี้เพราะหยัง เพราะพระเจ้าสร้างโลกหื้อเฮาอยู่นะครับ แต่ว่าเฮาทำบาป พระเจ้าก็ไถ่เฮาโดยพระบุตรของพระองค์ตี้บนไม้กางเขน แล้วก็มีแผนก๋านตี้ดี ว่าวันนึ่งพระเยซูก็จะปิ๊กมาแหมมาฮับเฮาไปอยู่สวรรค์กับพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้นเฮามาจากก๋านทรงสร้างของพระเจ้า แล้วก็เฮามาอยู่ในโลกนี้ตี้พระเจ้าสร้างขึ้น แล้วก็เฮาจะไปในโลกใหม่ก็คือสวรรค์ ตี้มนุษย์ทั่วโลกและลัทธิและศาสนาทุกศาสนาก็สอนว่า ท้ายตี้สุดแล้วเฮาจะต้องไปอยู่สวรรค์ เพราะว่าสวรรค์เป๋นตี้ตี้อยู่ตี้ดีตี้สุดเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็วันนี้เฮาได้เฮียนฮู้ในเรื่องมนุษย์หรือคนนะครับ ได้ฮู้จักแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมนุษย์หรือคนนี่ก็มีหลายแง่คิดนะครับ แล้วแต่ว่าอันทฤษฎีต่างๆ ตี้จะเกิดขึ้นมา แต่ว่าทฤษฎีหรือว่าความจริง บ่ใจ้ทฤษฎีเนาะ ของพระคัมภีร์เนี่ย ของพระเจ้าเนี่ย หมายถึงเป๋นผู้ตี้พระเจ้าสร้างมาโดยความฮักนั่นเอง และพระเจ้าบ่ได้ทอดทิ้งครับ พระเจ้าฮักตลอด แล้วก็มีแผนก๋านตี้ดีสำหรับมนุษย์หรือว่าคนเฮาทุกๆ คนเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณจะนักครับ ก็ขอพระเจ้าสถิตอยู่นำพาและอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ